إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد. พี่น้องผู้ร่วมอีมานร่วมศรัทธาทั้งหลาย ผมขอสั่งเสียตัวของผมเองและพี่น้องทั้งหลายนั้นให้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาก เพราะความยำเกรงหรือความตักวานั้นจะเป็นเสบียงที่ดียิ่งสำหรับเราในวันอาคิเราะห์ พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลายสิ่งหนึ่งที่ถือว่าเป็น โครงสร้างของอันอิสลามและเป็นมารยาท อันยิ่งใหญ่ก็คือการให้เกียรติยกย่อง กับผู้อาวุโส กับผู้ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ นี่คือสิ่งที่อิสลามได้สอน ได้พูดถึงมารยาท ในการที่เรานั้นจะให้เกียรติยกย่องกับคนที่มีอายุมากกว่า คนที่อาวุโสกว่า คนที่ชาราภาพ โดยเฉพาะแน่นอนนะครับกับคนที่เป็นบิดามารดา ซึ่งเราจะต้องให้เกียรติยกย่องและทำความดีกับเขาให้มากยิ่งขึ้นไปด้วย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึง การที่พระองค์ได้ทรงสร้างมนุษย์มา เป็นสัจธรรมนะครับว่ามนุษย์มาในตอนแรกนี่ก็มีความอ่อนแอ ปฏิเสธไม่ได้ว่าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างเรามาตั้งแต่ตอนแรกเรามีความอ่อนแอ เราไม่สามารถพูดได้ตั้งแต่แรกไม่สามารถเดินได้ตั้งแต่แรกไม่สามารถวิ่งได้ทำอะไรได้ตั้งแต่แรก เรายังนอนอยู่เรายังแบเบาะอยู่ หลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้เรา เริ่มแข็งแรงมีพลังขึ้นมา ค่อยๆโตขึ้นมามีพลังขึ้นมาเดินได้วิ่งได้ ทำมาหากินได้มีกำลังวังชา หลังจากนั้นอีกระยะหนึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้เรากลับไปสู่ความอ่อนแออีกครั้งหนึ่ง ไปสู่การชาราอีกครั้งหนึ่งลดลงมา จากความแข็งแรงมาสู่ความอ่อนแออีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆที่จะลดลงไปเรื่องของกำลังแล้วก็ ไปสู่อาญัลหรือวาระที่อัลลอฮฺได้กำหนดเอาไว้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงตรัส ได้บอกเกี่ยวกับเรื่องนี้บอกว่าอัลลซีคอละกะกุมมินฎอฟิน ซุมมะญะอะละมินบะดิฎอฟินกุวะ ซุมมะญะอะละมินบะดิกุวะตินฎอฟันวะชัยบะ ยัคลุกุมายะชาวะฮุวัลอาลีมุลกอดีร อัลลอฮฺบอกว่าอัลลซีคอละกะกุมมินฎอฟิน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นสร้างพวกเจ้ามาจากฎอฟินฎออีฟ อัลลอฮฺสร้างพวกเจ้ามาในตอนแรกมีความอ่อนแอ ซุมมะญะอะละมินบะดิฎอฟินกุวะหลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็ทำให้หลังจากความอ่อนแอแล้วมีกุวะ มีพลัง เริ่มแข็งแรงขึ้นมา ซุมมะญะอะละมินบะดิกุวะตินฎอฟันวะชัยบะ หลังจากมีกำลังขึ้นมาแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทำให้ไปสู่การอ่อนแอและการชราภาพ นี่คือสัจธรรมที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมนุษย์ขึ้นมา ไม่มีใครที่จะอยู่ตลอดไปแข็งแรงตลอดไป มีกำลังวังชา50ปี40ปีก็แข็งแรงอยู่อย่างนั้น ก็จะมีลดลงมา อัลลอฮ์เท่านั้นแหละครับอัลกอวี ผู้ทรงพลังผู้ทรงอำนาจผู้ทรงไม่มีอะไรที่จะไปลดหย่อน แต่มนุษย์ มันย่อมมีวันที่จะลดหย่อนมีวันแห่งความอ่อนแอ วันแห่งการที่จะจบสิ้น ฉะนั้นมนุษย์ ก็จะมีการหมุนเวียนคนหนึ่งก็ค่อยๆอายุมากขึ้น10ปี20ปี30ปีไล่ไปเรื่อยๆก็จะมีลูกมีหลานมีเด็กที่จะอายุไล่ตามกันมาเป็นลูกหลานเป็นรุ่นน้อง ที่จะไล่ตามกันมา และให้รำลึกอยู่เสมอว่าเราเป็นมนุษย์ ที่อ่อนแอคนหนึ่งที่ดออีฟคนหนึ่ง ต้องพึ่งพาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่าได้หยิ่งผยองกับพระเจ้า และได้อย่าหยิ่งผยอง กับผู้ที่เป็นมนุษย์ด้วยกันโดยเฉพาะกับบรรดาผู้ศรัทธา เพราะลักษณะหนึ่งของบรรดาผู้ศรัทธานั้น คือการนอบน้อมซึ่งกันและกัน อะซิลละตินอะลัลมุมินีนอะอิซซะตินอะลัลกาฟิรีน ผู้ศรัทธากับผู้ศรัทธาเนี่ยอะซิลละตินอะลัลมุมินีน มีความนอบน้อมถ่อมตนกับบรรดาผู้ศรัทธา นี่คือลักษณะหนึ่งของบรรดาผู้ศรัทธาที่จะต้องนอบน้อมถ่อมตน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกถามเกี่ยวกับว่าใครเป็นคนที่ดีที่สุด ซอฮาบะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถามท่านนบีว่าใครเป็นคนที่ดีที่สุดนบีบอกว่ามันตอละอุมรุฮูวะฮะซุนะอามัลุฮูนบีบอกว่าคนที่เขาอายุยืนยาวที่สุด แล้วมีอามัน การปฏิบัติที่ดีที่สุด คนที่ดีที่สุดนบีให้คำตอบคือเขามีอายุยืนยาว แล้วเขามีอามันที่ดี ซอฮาบะห์ถามตรงกันข้ามบอกใครที่เลวที่สุดแย่ที่สุดนบีบอกว่ามันตอละอุมรุฮูวะซาอะอามัลุฮูนบีว่าคนที่มีอายุยืนยาวแต่การงานของเขาเป็นการงานที่ไม่ดี ฉะนั้นมีสองทางเลือกโดยเฉพาะกับคนที่มีอายุยืนยาวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อายุยืนหน่อย เราจะอยู่ฝั่งที่เป็นคนดีหรือฝั่งที่คนไม่ดี เรามีสิทธิ์เลือก และอันนี้ก็เป็นคำตอบจากท่านนบีที่บรรดาซอฮาบะห์เขาได้ถามท่านนบีว่าใครคือคนที่ดีที่สุดนบีบอกว่าคนที่มีอายุยืนยาวแล้วเขามีการงานที่ดี ใครที่ชั่วที่สุดใครที่เลวที่สุดนบีว่าคนที่มีอายุยืนเหมือนกันแต่อายุยืนเขาเนี่ยมีแต่ความชั่วมีแต่ความผิดมีแต่การสร้างความเดือดร้อน ท่านเชคบินบาซรอฮิมะฮุลลอฮ์ถูกถาม การขอดุอาให้มีอายุยืน ในขณะเดียวกันให้อยู่ในการตออะห์มีอามันที่ซอและเนี่ยเป็นซุนนะห์ไหมท่านบอกว่านะอามใช่ ขอให้อายุยืน ไม่เพียงพอนะครับที่เราจะขอดุอาให้ตัวเราอายุยืนหรือบอกกับคนอื่นบอกว่าขอให้อายุยืน เพราะอายุยืนเนี่ยมันก็มีสองด้านอายุยืนอาจจะสร้างความเดือดร้อนก็ได้ แต่นั้นขอให้อายุยืนแล้วเนี่ยขอให้อยู่ในการตออะห์อยู่ในให้อามันที่ซอและอย่างนี้เป็นสิ่งที่ดี จะขอให้ตัวเราหรือจะขอให้คนอื่น เพราะบางคนอยู่เนี่ย มีแต่คนสาปแช่ง พอเวลาคนนี้ตายไปเนี่ย ผู้คนรู้สึกว่ายกภูเขาออกจากอกรู้สึกว่าแผ่นดินมันสูงขึ้น เพราะคนคนนี้เนี่ยอยู่แล้วมีแต่สร้างความเสียหายสร้างความเดือดร้อน อย่าเป็นคนในลักษณะอย่างนี้ จงเป็นคนที่อยู่แล้ว ถ้าเราจากไป เขารู้สึกเสียใจเขารู้สึกคิดถึง จากไปแล้วหลายปีเป็น10 ปี20 ปีมียังคนพูดถึงยังนึกถึงเราควรที่จะเป็นคนในลักษณะอย่างนี้ อยู่แล้วมีประโยชน์ เหมือนโดยเฉพาะกับบรรดาอุลามะนักวิชาการที่มีบุญคุณ กับอิสลามกับบรรดามุสลิม มีบุญคุณกับอิสลามหมายถึง ได้ทำงานเพื่ออิสลามไม่ใช่มีบุญคุณกับอัลลอฮ์ หมายถึงว่าได้รับใช้ในอิสลามแล้วก็มีบุญคุณกับบรรดามุสลิมพอเราเสียชีวิตไป ก็มีคนที่เสียใจ มีคนที่พูดถึงเขาเพราะได้รับความรู้จากผู้รู้ท่านนี้ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูด เป็นการยกย่องให้เกียรติกับคนที่ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็แน่นอนนะครับเวลาอายุเยอะขึ้นจากผมสีดำก็จะเป็นผมสีขาวนบีว่าใครที่ มีผมสีขาวในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ผมสีขาวของเขาเนี่ยจะเป็นนูรจะเป็นแสงสว่างในวันกิยามะห์วันกิยามะห์มันมีซุลุมัตมันมีความมืดต่างๆนบีว่ามันชาบะชัยบะตันฟีซะบีลิลลาฮิกานัตละฮูนูรันยะมันกิยามะห์ ท่านนบีว่าใครที่มีผมขาวในหนทางของอัลลอฮ์ ฟีซะบีลิลลาห์นักวิชาการอธิบายว่าคือในการทำสงครามชีวิตอยู่ในการทำสงครามปกป้องศาสนาฟีซะบีลิลลาห์ หรือทำฮัจญ์หรือในการแสวงหาความรู้หรือในอิสลามโดยทั่วๆไปคืออยู่ในการต่ออะห์เนี่ยอยู่ในหนทางของอัลลอฮ์ อายุของเขาที่ใช้ไปในฟีซะบีลิลลาห์ในการทำความดีในการรับใช้ศาสนาในการช่วยเหลือผู้คน ผมแต่ละเส้นของเขานี่ก็จะเป็นผลบุญ และจะเป็นนูรเป็นแสงสว่างให้กับเขาในวันกิยามะห์ในวันที่มันมีความมืดมิด ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดยกย่อง กับคนที่มีลักษณะอย่างนี้มีอายุเยอะแล้วแต่ชีวิตของเขาอยู่ในหนทางศาสนาอยู่ในการรับใช้ศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดถึงสิทธิต่างๆที่จะต้องให้กัน แน่นอน คนที่อายุน้อยกว่าคนที่เป็นเด็กก็ต้องให้เกียรติยกย่องกับคนที่ อาวุโสกับคนชราคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็ต้องมีความเมตตากับเด็ก ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าไม่ใช่คนที่อยู่ในแนวทางของเราไม่ใช่พวกของเรา คือคนที่ ไม่เมตตากับเด็กแล้วก็ไม่ให้เกียรติผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ไม่เมตตากับเด็ก คอยจะตะคอกคอยจะดุคอยจะแซวในทางที่เสียหายทำให้เด็กเกิดความเสียหาย หรือเด็กก้าวร้าวกับผู้ใหญ่ เรียกผู้ใหญ่แบบจิกๆเรียกผู้ใหญ่ในทางที่ไม่ดี พูดแล้วทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เสียหาย ก็ไม่ได้เหมือนกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกันเมตตากับเด็ก เห็นอกเห็นใจให้คำปรึกษา เด็กก็เรียกผู้ใหญ่ ด้วยความคารวะด้วยความเคารพ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดถึงมารยาทการให้สลามบอกว่าให้เด็กเนี่ยเริ่มให้สลามกับผู้ใหญ่ วะยุซัลลิมุสซอกีรุอะลัลกะบีรนบีพูดถึงมารยาทการให้สลาม ในหลายๆบริบทหลายๆช่วงว่าใครให้สลามกับใคร หนึ่งในนั้นนบีบอกว่าเด็กควรที่จะเริ่มให้สลามกับผู้ใหญ่ เป็นการแสดงถึงความนอบน้อม แล้วคนที่เป็นผู้ใหญ่เห็นเด็กที่จะเริ่มให้สลามก่อนก็จะรู้สึกดี จะรู้สึกว่าเด็กคนนี้เนี่ย มีสัมมาคารวะมีความนอบน้อม ก็จะเกิดความรัก บางทีก็ลูบหัวบางทีก็มีสตุ้งสตังให้บ้าง5 บาท10 บาท ก็ให้ไปกินขนม รู้สึกว่าเด็กให้เกียรติเราเด็กให้เกียรติผู้ใหญ่เริ่มให้สลามก่อนเป็นการทักทาย นี่คือสิ่งที่อิสลามได้สอนในเรื่องของการ ยกย่องให้เกียรติกับผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึง สิ่งหนึ่งที่เป็นการให้เกียรติกับอัลลอฮ์ ยกย่องอัลลอฮ์ให้สิทธิ์ของอัลลอฮ์คือการให้เกียรติกับผู้หลักผู้ใหญ่นบีจึงบอกว่าอินนะมินอิจลาลิลลาฮิ ประการหนึ่งในหลายๆประการที่ถือว่าเป็นการอิจลาล ยกย่องให้เกียรติให้สิทธิ์ของอัลลอฮ์นี่คืออิกรอมะดิชัยบะติลมุสลิมนบีบอกว่าคือการให้เกียรติกับคนชราที่เป็นมุสลิม การให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นมุสลิมอิกรอมะ ดิชัยบะติลมุสลิม ชัยบะห์นี่คือคนที่มีอายุ ผมขาวและอาวุโสและ การให้เกียรติกับผู้หลักผู้ใหญ่คนชราผู้อาวุโสที่เป็นมุสลิม การให้เกียรติกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย ถือว่าเป็นการให้เกียรติยกย่องกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แสดงว่าอะไรครับมีความสำคัญ แสดงว่าเป็นสิทธิ์ที่เขาควรจะได้ แน่นอนนะครับโดยเฉพาะกับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ซึ่งอายุต้องเยอะกว่าเราแน่นอน ถ้าตอนที่เขามีชีวิตอยู่ทำความดีกับเขา เขาเสียชีวิตไปแล้วก็อย่าลืมที่จะทำความดีกับเขา พาเขาไปโรงพยาบาลไม่ได้แล้วพาเขาไปเที่ยวพักผ่อนไม่ได้แล้ว พาเขาไป ละหมาดอีดไม่ได้แล้วพาเขาไปโรงพยาบาลที่นั่นที่นี่ไม่ได้แล้ว ก็อย่าลืมนึกถึงพ่อแม่ของเราที่เสียชีวิตไปแล้ว10 ปี20 ปี30 ปีที่ผ่านมา ด้วยการทำความดีกับคนที่พ่อแม่เราเคยทำความดีกับเขาหรือครอบครัวนึง ที่พ่อแม่ของเราเคยมีความสัมพันธ์เราก็สัมพันธ์ต่อช่วยเหลือครอบครัวที่ พ่อแม่เคยสัมพันธ์ หรือการที่เรานั้นได้ ซอดากอฮ์ การที่เรา พ่อแม่เคยเหน็ดเหนื่อยมามีที่ดิน 40 ปี 50 ปีที่แล้วเนี่ย ไร่อาจจะเป็นหลักหมื่นหรือหลักแค่เป็นแสนแสนสองแสน แต่ตอนนี้เป็นไร่หนึ่ง20 ล้าน 30 ล้าน ผ่านมาหลายสิบปีที่ผ่านมา พ่อแม่เหน็ดเหนื่อยมาเขาเสียชีวิตไปสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เราไม่ได้ต้องเหน็ดเหนื่อยอะไรเลยได้มาเป็นมรดก ขายที่ได้หรือมีที่ดินมีทรัพย์สิน อาจจะแบ่งกันแล้วได้คนละ10 ล้าน 20 ล้าน อย่าลืมนึกถึงพ่อแม่ ที่เคยเหน็ดเหนื่อยมามีบุญคุณกับเราดูแลเรามา ซอดากอฮ์แต่ละครั้งหรือ อาจจะไม่ทุกครั้งแต่พยายามนะว่าในแต่การซอดากอฮ์ของเราแต่ละครั้ง ควรที่จะนึกควรที่จะเนียดควรที่จะให้มีนิยัตว่าให้ผลบุญนี้ได้กับเขาเป็นส่วนที่เขาได้หรือในการแบ่งในตรงเนี้ย ถ้ามันมี100แบ่งสัก50 60ให้เป็นผลบุญกับเขา ให้เรานึกในใจให้เราเนียดอันนี้เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและให้ผลบุญได้กับเขา ถือว่ายังได้ทำบุญถือว่ายังได้ เรียกว่าทำบุญกับเขาเหมือนเรายังนึกถึงพ่อแม่ยังทำดีกับเขา ตอนมีชีวิตอยู่ เราเคยให้พ่อแม่เดือนละสมมุติ 3,000 บาท อาจจะมีพี่น้องหลายคนก็ช่วยกันคนละ 2,000 3,000 เราเคยให้พ่อแม่เดือนละ 3,000 บาท พ่อแม่เสียชีวิตไปแล้ว 3,000 บาทนี้ไปไหน เราไม่ได้จ่ายแล้วถ้าเรามีเงินเดือนอยู่ 30,000 สมมติว่าหักไปให้พ่อให้แม่ 3,000 เนี่ย 27,000 เหลือ 27,000 ยังไม่รวมหักอย่างอื่น แต่พ่อแม่ไม่อยู่แล้วเนี่ยอยู่เต็ม เพราะไม่ได้ถูกหักจาก 30,000 3,000 นี้จะไปไหนดี แม้ว่าพ่อแม่ไม่อยู่แล้วก็อย่าลืมทำความดีอย่างต่อเนื่อง ถ้าพ่อแม่อยู่เราก็ต้องให้เขา และพ่อแม่ไม่อยู่ทำยังไงครับ ก็ซอดากอและก็เนียดให้เขาไปสิครับ ก็ซอดากอ100 200 500 1,000แล้วแต่พี่น้องก็พิจารณาและก็เนียดให้กับเขาไปสิครับ ถ้านึกว่าในทางกลับกัน เป็นเราที่เราเป็นพ่อแม่ เราอายุเยอะขึ้นลูกก็ให้เงินเรา เหมือนภาพตัวอย่างที่ได้บอกไปเนี่ย แล้วลองคิดดูว่าถ้าเราไปอยู่ในหลุมฝังศพแล้วลูกที่เคยให้นะฟะก็เราดูแลเราเนี่ย เขายังไม่หยุดที่จะเนียดถึงเรา เราจะรู้สึกภูมิใจดีใจขนาดไหนว่าลูกแม้ว่าเราจะตายไปแล้วเนี่ยลูกก็ยังนึกถึงเราที่เคยให้เรา อาจจะไม่ได้เนียดให้เราเต็ม 3,000 อาจจะ 1,000 หรือ 2,000 ที่จะเนียดให้กับเราเนี่ยเราก็รู้สึกดีมากๆครับ ว่าเราตายไปแล้วผลบุญก็ยังถึงเราอยู่ยังไม่หยุด และนี่เป็นความเมตตาของอัลลอฮ์เป็นความสวยงามของอิสลามที่แม้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างโดยหลักแล้วเนี่ยเมื่อเราตายการงานก็จะขาดตอน แต่มีบางสิ่งบางอย่างที่ยังให้คงอยู่ สิ่งที่นักวิชาการเห็นตรงกันก็คือการซอดาเกาะห์แทนมัยยิต ไม่มีคีลาฟระหว่างนักวิชาการ ว่าเราเนียดซอดาเกาะห์ให้กับมัยยิตที่เป็นมุสลิมเนี่ยมันจะถึงเขาเพราะมีตัวบทรองรับเกี่ยวกับเรื่องนี้ เห็นไหมครับว่านี่คือการ ที่เราสามารถทำความดีกับพ่อแม่กับผู้หลักผู้ใหญ่ คนอื่นก็ได้พี่น้องมุสลิมคนที่เป็นลุงเป็นอาเป็นป้าเป็นน้าเรา ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือเขาเสียชีวิตไปแล้วก็ให้เนียดครับวะฟัฎลุลลอฮิวาซิอะ ความโปรดปรานของอัลลอฮ์มันกว้าง อย่ามองว่า100เนี่ยมันจะไปเนียด20คน30คนเนี่ย เราไม่มีเรามีแค่น้อยเดียว อย่ามองว่าความโปรดปรานของอัลลอฮ์แคบ ความโปรดปรานความเมตตาของอัลลอฮ์กว้างขวางแม้ว่าจะเป็น100เดียวจะเนียด20คน30คน ความโปรดปรานความเมตตาของอัลลอฮ์กว้างขวางเหลือเกินโดยเฉพาะกับคนที่มีเจตนาที่บริสุทธิ์ ฉะนั้นพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลายครับ อยู่ในสังคมย่อมมีเด็กมีเยาวชนมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ปนกันอยู่ร่วมกัน ผู้หลักผู้ใหญ่ ให้เกียรติกับเด็กเมตตาเด็ก ให้ฮาดียะห์ให้ของขวัญกับเด็กพูดจาดีๆกับเขาเด็กๆพูดจาไพเราะกับผู้หลักผู้ใหญ่เจอผู้ใหญ่ก็เริ่มให้สลาม นะครับสังคมก็จะอยู่ได้มีความสุขต่างคนต่างให้เกียรติซึ่งกันและกัน นี่คือสิ่งที่อิสลามได้สอน ที่ได้บอกกับเรา เพราะถ้าหากว่าคน ไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะเด็กไม่ให้เกียรติกับผู้ใหญ่ เด็กก้าวร้าวเด็กพูดในทางที่ไม่ดีพูดคำหยาบกับผู้หลักผู้ใหญ่ ก็แน่นอนครับสังคมก็จะมีแต่ความแตกแยก มีแต่การมองหน้ากันไม่ติด เห็นเด็กคนนี้ไม่อยากจะคุยไม่อยากจะมองหน้ามัน เพราะเด็กไม่ให้เกียรติผู้ใหญ่เพราะเด็กพูดก้าวร้าว ตอนนี้ทั้งนั้นมันก็จะต้องมาจากครอบครัว ที่จะต้องอบรมลูกหลาน ที่บอกว่าครอบครัวเป็นอาซาสเป็นพื้นฐานสำคัญ บางทีพ่อแม่ไม่ได้ดูแลก็ทำให้เด็กอาจจะเกิดการก้าวร้าวบางทีก็เกิดจากครอบครัว เพราะพ่อแม่ก็มีแต่คำหยาบมีแต่การด่ากันลูกก็ซึมซับ จากสิ่งต่างๆแต่ถ้าพ่อแม่สอนพ่อแม่พูดดีซึ่งกันและกัน เด็กเห็นอยู่ทุกวันเด็กเห็นอยู่ตลอดก็เกิดการซึมซับ ในเรื่องของคำสอนในเรื่องของคำพูดที่ดี ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแน่นอนนะครับเป็นรอซูลุลลอฮ์เป็นรอซูลที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แม้ว่าท่านบอกแล้วคือท่านที่มีตำแหน่งสูงสุดแล้ว เป็นรอซูลุลลอฮ์นี่ไม่ต้องพูดถึงตำแหน่งแล้วเป็นศาสนทูตเป็นผู้ที่อัลลอฮ์แต่งตั้งให้มาประกาศศาสนา แต่ท่านก็ยังให้เกียรติกับคนที่อาวุโสกว่าโดยเฉพาะของท่านอบูบักร ซึ่ง เป็นครอบครัวที่เป็นสี่ชั้นที่เข้ารับอิสลาม ซึ่งจะไม่เจอในซอฮาบะห์รุ่นไหน ที่จะมีสี่ชั้นอย่างนี้เข้ารับอิสลาม ที่เป็นซอฮาบะห์ สี่ชั้นอย่างเงี้ยเป็นซอฮาบะห์ที่เข้ารับอิสลาม จะเจอได้ก็ครอบครัวของท่านอบูบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านอบูบักรเข้ารับอิสลามนี่คือชั้นท่านอบูบักร ลูกของท่าน ก็เป็นที่รู้จัก เป็นซอฮาบะห์อยู่ในอิสลามท่านหญิงไอชาอัสมา นี่ลูกสาวของท่านอบูบักร และลูกชายของอัสมา ที่ชื่อว่าอับดุลลอฮ์อิบนุซุบัยร ซึ่งเป็นเด็กคนแรกที่เป็นชาวมุฮาญิรีนอพยพจากมักกะฮ์ไปมะดีนะห์เนี่ยคลอดที่เมืองมะดีนะห์ เป็นเด็กชาวมุฮาญิรีนคนแรกที่คลอดที่เมืองมะดีนะห์ เป็นอีกรุ่นแล้วครับอบูบักรมีลูกอัสมาอัสมามีลูกเป็นอีกชั้นหนึ่งเนี่ยชื่อว่าอับดุลลอฮ์อิบนุซุบัยร เป็นซอฮาบะห์เหมือนกัน ทันเจอนบี และอีกชั้นหนึ่งคือชั้นพ่อของท่านอบูบักร สี่ชั้นเนี่ยเข้ารับอิสลามที่เป็นซอฮาบะห์ ซึ่งจะไม่พบ ใครในบรรดาซอฮาบะห์ที่จะมีเกียรติอย่างนี้ที่อัลลอฮ์ให้คือยกเว้นครอบครัวของท่านอบูบักร สี่ชั้นเป็นซอฮาบะห์อยู่ในอิสลาม ตอนที่มีการพิชิตมักกะฮ์ก็คือปีฮิจเราะห์ที่8นบีก็เดินทางมาจากเมืองมะดีนะห์มามักกะฮ์เพื่อที่จะพิชิตมักกะฮ์ ในวันนั้น ท่านอบูกุฮาฟะห์ซึ่งเป็นพ่อของท่านอบูบักรอบูกุฮาฟะห์ ชื่อจริงเขานี่คืออุสมานอิบนุอามิรอบูกุฮาฟะห์เนี่ย เมื่อมีการพิชิตมักกะฮ์แล้วเนี่ยท่านก็อายุเยอะมากแล้วเป็นพ่อของอบูบักร หลังจากนั้นเนี่ยพอเรามีการพิชิตมักกะท่านอบูบักรเนี่ยก็ไปอุ้มพ่อ คืออบีกุฮาฟะเนี่ยมาหานบี แน่นอนมาในลักษณะนี้ก็แสดงว่าเป็นคนชราและอายุเยอะและมาไม่ไหวอบูบักรต้องไปอุ้มมาไปแบกมา มาหาท่านนบี ท่านนบีก็เลยบอกกับอบูบักรว่า แม้ว่าจะเป็นรอซูลุลลอฮ์นะ แต่เห็นผู้หลักผู้ใหญ่คนที่ไม่ไหวคนที่อ่อนแอนบีบอกว่าถ้าหากว่าท่านเอาเขาไว้ที่บ้านเนี่ยเราจะไปหาเขา ถ้าหากว่าท่านหมายถึงบอกกับอบูบักรบอกว่าอบูบักรถ้าจะเอาพ่อของท่านไว้ที่บ้านเนี่ยละอาไตนาหูเราจะไปหาเขา ไม่ต้องเอาเขามา แต่อบูบักรเห็นว่ายกย่อง ให้เกียรติแก่นบีเป็นรอซูลุลลอฮ์ แล้วพ่อจะเข้ารับอิสลามก็เป็นความดีใจอย่างที่สุดกับลูกคนหนึ่งที่พ่อจะเข้ารับอิสลาม ก็ไปเอาพ่อมาหารอซูลุลลอฮ์นบีบอกว่าเอาเขาไว้ที่บ้านถ้าเอาเขาไว้ที่บ้านเราจะไปหาเขาไม่ต้องเอาเขามา เป็นการยกย่องตักริมาตัลลีอบีบักรให้เกียรติกับอบูบักร เดี๋ยวจะไปหาพ่อของท่านให้เกียรติกับอบูบักรเพราะอบูบักรเป็นสหายของนบีเป็นคนที่ช่วยเหลืออิสลาม นี่เป็นการให้เกียรติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกับท่านอบูบักรซึ่งอายุน้อยกว่าท่านประมาณ2 ปี แล้วก็ให้เกียรติกับคนที่มีอายุเยอะกว่าท่าน คือพ่อของท่านอบูบักรคืออบีกุฮาฟะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮุ นี่คือสิ่งที่อิสลาม ได้สอนเรา ว่าเราควรที่จะให้เกียรติกับผู้หลักผู้ใหญ่คนที่อาวุโสกว่า แม้ว่าบางทีเราอาจจะมีตำแหน่ง ในสังคม ที่สูงกว่าคนคนนี้ก็ตาม แต่ความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ความที่เขาอายุเยอะกว่าความอาวุโสโดยเฉพาะกับคนที่มีผลงาน ช่วยเหลือศาสนา ก็ยิ่งต้องให้เกียรติยกย่องเขามากยิ่งขึ้นเพราะเขาเสียสละ ทั้งทรัพย์สินทั้งร่างกายของเขาในการช่วยเหลือในการสนับสนุนศาสนา ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นก็อยากให้เราทุกๆคน ได้มีการให้เกียรติให้สิทธิซึ่งกันและกัน เด็กให้เกียรติยกย่องผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มีความเมตตากับเด็กๆให้เกียรติซึ่งกันและกันสังคมก็จะ มีความสวยงามสังคมก็จะเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันทำให้สังคมนั้นเกิดความสุขเพราะแต่ละคนนั้นให้สิทธิซึ่งกันและกัน อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي سوريا وفي كل مكان. اللهم انصرهم على عدوك وعلى عدوهم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقيموا الصلاة.